ลำดับต่อไป เรียนเชิญสาวงามหมายเลข 5
หมายเลข 5 จากบ้านน้ำคิวต่อเลยค่ะคุณแม่
เชิญครับ
ขอเสียงหมู่ 5 หน่อยเร็ว ลูกหลานจะมาไล่ใช่ไหม เอาเว้านำลูกนำเต้าไหม
เรียนเชิญสาวงามหมู่ 5 แนะนำตัวเชิญครับ ซื่อ บอกซื่อเฮานะ แม่ซื่อว่าหยัง เอาขึ้นนี่แน่ ไมค์นะ ขึ้นนี่แน่
ชื่อนางพินทอง ก้มมณีค่ะ
ค่ะ อยู่บ้านหยัง
อยู่บ้านน้ำคิว หมู่ที่ 5 ตำบลเสี้ยว เมืองเลยค่ะ
จ้า เป็นเบาหวานบ่
บ่ค่ะ
มามื้อนี้นะ มาประกวดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดพามา
พ่อผู้ใหญ่ค่ะ
โอ้ย พ่อผู้ใหญ่อีกแล้ว บ่ได้บังคับหวา
บ่ค่ะ
คิดก่อนก่อน มีการคิดก่อนก่อน คิดก่อน <laughs> ขอคะแนนแหน่ บ่ได้แม่ ขอคะแนนแหน่ ขอคะแนนกับกรรมการแหน่ เอาเว้าจักหน่อยแหน่ ขอคะแนนแหน่
ขอบ่อนอนจากอันพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยว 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 ให้ขอคะแนนแล้วไปขอบ่อนอนถึงยัง
อ๋อ ขอคะแนน
ขอคะแนนนะ เว้าใหม่ เว้าใหม่
ให้ยายขอคะแนนเลยค่ะ
ค่ะ
จากท่านผู้มีเกียรติ
ค่ะ
ท่านนายก อบต. ตำบลเสี้ยวค่ะ
ค่ะ
เป็นจั่งใดจั่งใดก็อีอัน อีเฮ็ดตามใจเจ้าของค่ะ
เอ้ย จังซี่ว่ะ เขาก็ต้องมีจุดยืนของเขาว่า ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดก็แล้วแต่ แล้วแต่เด้อ ที่เฮ็ดตามใจเจ้าของเนี่ยนะ แม่นแม่
ฟ้อนบ่เป็นก็อีฟ้อน
ฟ้อนบ่เป็นก็อีฟ้อน แน่นอนอยู่แล้วล่ะ เนาะแม่
ค่ะ
ค่ะ ส่ำนี้หวา
ค่ะ
ขี้เย็นเบิดแล้วแม่เอ้ย
บ่เคยเว้าไมค์จักเทื่อ
บ่เคยเว้าไมค์จักเทื่อ
ค่ะ
บัดนี้นะ เฮาจะได้ไปเว้าสู่หมู่ซุมไปวัดนำกันฟังอะเนาะแม่เนาะ
เป็นจะได้แม่มันกำดีคือไมค์อยู่เฮียนเฮาบ่แม่
บ่ค่ะ บ่เคยกำค่ะ
โอเคเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เสียงปรบมือสวดๆ ค่ะ สุดยอดค่ะ
10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ จั่งเห็นกวางมายามมัง งานมะเงาะมาฮอดแล้ว จั่งเห็นเจ้าดอกเทื่อเดียวเนาะ
โอ้ย กองเสียงนะ
พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองเลยเศร้า ให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง อยู่ศาลากลางเขาจัดงานผลไม้ คนแตกมาโคบโคบ อยู่ อบต. เสี้ยว เขาจัดงานบักเงาะ คนหลั่งมาบึ้นบึ้น มันอีเศร้าลงจังไดจ้า
แน่นอน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิมลนิจ ธรรมกุลนะคะ
ค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 6
ค่ะ
จากบ้านเสี้ยวหมู่ 6 นะคะ บ้านเสี้ยวใต้หมู่ 6
ค่ะ
อายุ 64 ปี คันผู้ใดไปเห็นแล้วก็แวะซื้อเงาะได้เด้อค่ะ 3 พวง 100 เดี๋ยวนี้นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจนะคะ ที่น้องๆ นะคะ โดยท่าน อบต. แจ็คนะคะ ได้ให้เกียรตินะคะ บอกว่าให้ไปประกวดนางงามเงาะหรือนางพญานะคะ การประกวดครั้งนี้เป็นการประกวดผู้สูงอายุ คำว่า สว นี่คือผู้สูงอายุ ผู้สูงวัย แต่ในความคิดของเจ้าของนี่ก็คือ สสว คือสวยสมวัยนะคะ
สวยสมวัยนะคะ
ที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ คือผู้หญิงที่มีความสวยนะคะ สมกับวัยของเจ้าของ แต่ละคนก็มีความสวยของแต่ละคน คือดอกไม้แต่ละดอกบ่คือกันนะคะ แต่ก็มีความสวยคือกันนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ เพราะฉะนั้นดอกกุหลาบก็คือดอกกุหลาบ ดอกดาวเรืองคือดอกดาวเรือง แต่คนละคนก็สวยคนละแบบนะคะ
ค่ะ
นะคะ มื้อนี้นะคะ ตำแหน่งนี้ก็บ่คิดว่าสำคัญนะคะ แต่ตำนานนี่คิดว่าน่าจะสำคัญกว่านะคะ อย่างน้อยๆ ลูกหลานก็ได้ภาคภูมิใจว่า เออ ยายน้อยนะคะ ได้เป็นนางงามเงาะของตำบลเสี้ยวอยู่นะคะ